สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกก็ต้องไปทำงานอีกนะคะ ก็เตรียมงานกันตอนเช้ามา แต่ว่าเนื่องจากว่าป้าเปียกไม่มีเวลาที่จะอัดคลิปทำคลิปเลยเมื่อวานนี้ ก็ทั้งวันวันนี้ก็คงจะยาวถึงค่ำนะคะ ป้าก็เลยอยากจะมาทำคลิปสักหน่อยนะคะ ก่อนที่จะออกไปทำงานนะคะสำหรับคลิปนี้ป้าก็อยากจะพูดถึงชีวิตของคนเรานะคะ มันไม่มีอะไรที่แน่นอนอันนี้รู้กันอยู่แล้วนะคะ แต่เมื่อยิ่งรู้ว่ามันไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้แน่นอน ทำไมคนเราจึงไม่ทำชีวิตนะคะ ให้มันง่ายนะคะ บางทีคนเรานะใช้ชีวิตให้ยากเกินไปนะคะ วิถีชีวิตนี้ค่อนข้างจะยาก แล้วก็มีระเบียบมีอะไรที่มาบังคับตัวเองยุ่งยากเกินไปนะคะ แต่สำหรับป้าเปียกก็เป็นคนเซอร์ๆนะคะ เป็นคนง่ายๆสบายๆกับคุณลุงนะคะ เป็นชาวสวนนะคะ ทำสวนทำไร่ ก็ไม่มีนาทำแล้วล่ะ ตอนนี้เคยทำนะคะ เคยทำนา แต่ว่าเห็นหลายๆคนนะคะ ทำให้ชีวิตมันยุ่งยากนะคะ สำหรับป้าเปียกเองก็ไม่อยากจะทำให้ชีวิตมันยุ่งยาก อย่างเช่นปีนี้นะคะ มันเป็นปีที่เราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เป็นปกติเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ก็ตั้งแต่เข้าสู่ยุค New Normal มานะคะ ตั้งแต่เข้าสู่ New Normal มาเราก็รู้คำว่า New Normal นี่พูดขึ้นก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากว่ามันคืออะไรนะคะ เพราะอะไรเราจึงต้องมีชีวิตแบบ New Normal นะคะ ก็คือหมายความว่าเราจะต้องทำชีวิตของเราให้มันเป็นปกติแบบใหม่ให้ได้นะคะ อยู่กับมันให้ได้ อยู่กับสถานการณ์นี้ให้ได้นะคะ เมื่อวานนี้เราก็มีการจัดกิจกรรมนะคะ แต่ว่าเราก็จัดกิจกรรมแบบ New Normal ก็คือไม่ต้องมีคน ไม่ต้องเอาพี่น้องมารวมกันเยอะๆ แล้วก็มาทานอาหารด้วยกันสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ไม่นะคะ ก็มีเฉพาะเพียงสร้างบรรยากาศทำสถานการณ์จัดสถานที่ตกแต่งให้มันเป็นเหมือนกับว่าเราจะทำกิจกรรมนั้น แต่ว่าเราก็ไม่ทำนะคะ เราเพียงแค่ให้พี่น้องมานะคะ มาเพื่อที่จะรับเอาของที่เขาควรจะได้นะคะ รับเอาของขวัญที่เขาควรจะได้ แล้วก็ทยอยมา เราก็วางแผนว่าให้พี่น้องมาทยอยมาแล้วก็มารับไปรับไปแล้วก็รับเสร็จแล้วก็กลับบ้านไปเลยนะคะ ไม่มีการแสดงไม่มีดนตรี ไม่มีการแสดง ไม่มีการร้องเพลงเต้นรำไม่มีการทานอาหารด้วยกันนะคะ ก็ทำแบบ New Normal ไงคะก็คือมีระยะห่างมาแล้วก็ต้องรีบรับของแล้วก็ทยอยกลับบ้านไปเลยไม่อยู่รวมกลุ่มกันเยอะๆไม่อยู่กันหลายคนนะคะ คนที่จะอยู่ยาวนานเพื่อที่จะมอบของขวัญให้กับผู้ปกครองให้กับพี่น้องนะคะก็คือ ทีมงานนะคะ ทีมงานของ ป้าเปียกและคุณลุงอ่อนจันทร์นี่แหละนะคะ ก็คือเราก็ อยู่เราต้องอยู่ยาวเราต้องอยู่นาน เพราะว่าเราจะต้องเป็นผู้ที่มอบให้นะคะ ต้องเป็นผู้ที่ดูแลแล้วก็ทำกิจกรรมนี้ให้สำเร็จดูสิคะนั่งอยู่ธรรมชาติมากเลย ตอนนี้ป้าเปียกนั่งอยู่ในสวน แต่ว่าพอมัน ไม่มีฝนแล้วมันก็มีแต่ความแห้งแล้งเนาะมันก็จะต้องมีการรดน้ำต้นไม้ แต่เมื่อเรารดยังไม่ทัน มันก็ จะแห้งๆหน่อย ลมพัดมาก็จะแห้งแล้งมากเลยดินก็แห้งนะคะ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราทำตรงนั้นมันไม่ทันนะคะ ก็ไม่ทำเนาะ ดูสิธรรมชาติมากเลย <laughs> ลมพัดมาพัดผมปลิว เดี๋ยวป้าเปียกให้ดูตรงนี้นิดนึงนะคะ อ้าวตอนนี้ไม่เห็นนี่ เพราะว่าดูหน้าป้าเปียกอยู่ต้องกลับกล้องไปทางด้านนู้นสิถึงจะเห็นเนาะ โอ้โห ไม่ทันเลยอะ่ะ เดี๋ยวนะคะ ไม่รู้กลับยังไง พอขึ้น คลิปแบบนี้แล้วก็ไม่รู้กลับยังไงเหมือนกันป้าก็ทำไม่ค่อยเป็นด้วยสิ ไม่เป็นไรนะคะ ป้าว่าจะให้ดูฝูงนกเมื่อสักครู่นี้ฝูงนกบินมา สวยงามมากเลยมีหลายด้วยมีเยอะด้วยนะคะ เป็นฝูงใหญ่พอสมควรเลย แล้วก็ มีต้นไม้สวยๆอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวป้าเปียกลอง ทำใหม่ดีกว่าเนาะ